อ่าเนี่ยมันจะอยู่ตำแหน่งนี้เองเห็นเซตนี้เนาะ
อ่า ครับ
อ่าถ้าเป็นของ อ่าถ้าเป็นของตัวพวกเก้าห้ามันจะไอตัวเนี้ยมันจะเป็น
ดู
รูอ่าแล้วก็หยอดสปริงลงไปแต่ตัวเนี้ยตัวนี้มันวางอย่างนี้นะในตำแหน่งนี้ ทีนี้ก็จะเป็นสปริง
อ๋อ
สปริงมันมีทั้งหมดอ่า สิบสิบสองตัวคันสิบสองตัวใช่
มีสองตัว ใส่ใช่ไหม
ทีนี้ใช่ทีนี้อ่าตัวเนี้ยตัวสปริงเนี่ยแหละมันจะเป็นตัวกดลูกสูบ
ลูกสูบไว้
อ่าคือมันไม่ได้เกี่ยวกับคลัตช์นะคลัตช์มันไม่ได้มีประโยชน์อะไรเลยคือณณตอนนี้เราจะ test แค่ลูกสูบว่ามันรั่วหรือเปล่า คือเรา test ลูกสูบว่ามันรั่วเสร็จปุ๊บเราค่อยใส่เป็นคลัตช์เนาะตามที่ของมันทีนี้สปริงตัวนี้ก็ต้องเปลี่ยนให้หมดเพราะว่ามันล้ามันล้าไม่เท่ากันเนาะแล้วก็จะเป็นแผ่นตัวเนี้ย
ใส่แล้วก็กิบล็อก
อ่าประกบแล้วก็จะเป็นตัวกิ๊บล็อกเนาะแล้วก็จะใช้เป็น อ่าตัวกด ที่เคยทำคลิปไว้อะนะ
อืม
โอเค
ลูกลูกค่าปลามาสู้
แล้วก็ เวลาที่ใส่ไอตัวไอ O-ring ลูกสูบตรงนี้เห็นไหมครับใส่ดีๆเนาะว่ามันส่วนใหญ่ถ้าใส่ไม่ดีมันขาด ใช่มันขาดจากงานประกอบกับมันขาดจากชิ้นส่วนที่มันณตอนนี้บางทีก็ยังงงอยู่เอ๊ะทำไมมันใหม่ๆมันก็ยังยังขาดได้ก็ก็ยังหาสาเหตุอยู่ก็คือให้เราระวังตอนที่เราใส่
อืม ขายได้